โถงภาพลวงตาชั้น 80 ภาพลวงไลอา ตัวร้ายแห่งชั้น 80 ที่จะทำให้เราปวดหัวได้มึนงง ติด stun แบบไม่พัก ผมก็จะมาแนะนำทีมผ่านแบบจบไว ถือว่าเป็นหนึ่งทีมในหลากหลายร้อยทีม สวัสดีครับพบกับผม MRSilver ในเกม Black Clover M และก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกม เติมถูกกว่าเติมเองร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นเกม Black Clover M Ragnarok Origin Genshin Impact และยังมีเกมอื่นๆอีกมากมาย สามารถทักไปที่แฟนเพจ PowerPay หรือแอดไลน์ @PowerPay ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay นะครับ ใน part นี้ผมก็จะมาแนะนำแนวทางการผ่านโถง 80 นะครับ เพื่อรับของรางวัลเป็น Black Crystal 1,200 และก็กล่องหีบ LR เพื่อเราจะไปต่อได้ชั้นต่อๆไป โถงภาพลวงตาชั้น 80 ถือว่าเป็น 1 ชั้นปราบเซียน ก็จะทำให้เราเนี่ยหัวร้อนได้เลยนะครับ ด้วยความที่ว่าบอสไลอาเขาจะมีทั้งคัดลอก buff มี turn เบิ้ลเสริม และยังมี damage ที่รุนแรง อีกทั้งเขายังได้เปิด turn ก่อน ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ ลูกน้องก็ยังโหดไม่แพ้กัน มีทั้งยั่วยุแบบ 100%มีเพิ่มพลังโจมตี และก็มีเสริมพลังอาวุธ ส่วน wave แรกอาจจะไม่เท่าไหร่นะครับ ก็จะมีพวกตัวละคร heal ฉะนั้นในส่วนของทีมที่แนะนำนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็น 1 ทีมแล้วกัน ในหลากหลายทีม เพราะเผื่อใครอยากจะไปเล่นทีมดวง อาจจะต้องไปเล่นพวกมาร์คคู่วิลเลียม แต่อันนี้ก็จะใช้ดวงน้อยกว่าหน่อย แต่ key หลักสำคัญจะอยู่ที่ตัวละคร damage อย่างโนเอลอาจจะต้อง 5 ดาวนะครับ และโนเอลควรจะต้องทำ cri rate ให้มากกว่า 60%เพื่อเพิ่มอัตราการติด cri ได้สูงมากขึ้น ส่วนการ์ด skill นะครับจะใส่เป็นอันนี้ก็ได้ ลมหายใจแห่งความมืด หรือใส่การ์ด skill อันไหนก็ได้นะครับที่มีพลังโจมตีที่สูงเข้าไว้ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้นะครับเอา skill พิเศษให้ได้มากกว่าเลเวล3สักเลเวล4ก็จะง่ายมากขึ้น เราจะได้ไม่ต้องทำพลังโจมตีให้มากขึ้น หรือสูงขึ้นนะครับ แล้วก็ skill ที่1นะครับควรอัพอย่างน้อยสักเลเวล3เพื่อที่เราจะได้ตอบโต้หรือลง skill 1จะได้แรงมากยิ่งขึ้นไปอีก ส่วนถ้าใครอัพเลเวล5ได้ก็จะเถื่อนมากๆเลยนะครับ ในส่วนของพลังเวทควรที่ต้องมีประมาณสัก 30,000 บวกนะครับ และป้องกันประมาณสัก 7,800 cri rate อย่างที่เกินอาจจะมีประมาณสัก 60% ขึ้นไป ถ้าใครมีไม่ถึงก็ลองไปดูพวกอุปกรณ์ประดับที่บวกค่า cri rate ส่วนอื่นๆเดี๋ยวเราค่อยว่ากันใส่ตามสถานการณ์ที่เรามีนะครับ ในส่วนของพรสวรรค์เราก็จะเลือกไปในส่วนของเสริมกำลังเมื่อถูกบอสโจมตี ตรงนี้ตัวละครก็จะถึกมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็อีกอันนึงเราจะใส่เป็นต้าน cri 10%ในส่วนของช่องสีแดงนะครับเราก็จะใช้เป็นความเสียหายที่ทำได้บวก 5%แล้วก็ความเสียหาย critical บวกอีก 10%ส่วนช่องสีเขียวนะครับเราก็จะใช้เป็นความแม่นยำบวก 5%เจาะเกราะ 5%แล้วก็จะมีลด cooldown นะครับพรแห่งจอมเวทโอกาส 20%ที่จะให้ผล buff ลด cooldown skill 2ลง 1 turn เมื่อเริ่ม turn อันนี้ถือว่าเป็นตัวช่วยสำคัญ ถ้าเราอัพให้เต็มได้ก็จะดีมากๆนะครับส่วนตัวละครถัดมาที่มีความสำคัญไม่แพ้กันนั่นก็คือเซลลี่ตัวนี้ก็จะเป็นตัวละครเปิด buff เพิ่มพลังโจมตีให้กับโนเอลการ์ดเราไม่จำเป็นต้องใส่การ์ดของเขาก็ได้นะครับเพราะการ์ดของเขาเนี่ยก็จะได้ดูดเลือด ซึ่งมันอาจจะไม่ค่อยสำคัญสักเท่าไหร่ เราไปใส่การ์ดไหนก็ได้อาจจะเป็นการ์ดพลังชีวิตการ์ดของฟินลอหรือวอลทอสได้หมดนะครับและ skill เราไม่จำเป็นต้องอัพแต่เราควรที่ต้องใส่อุปกรณ์ให้มี speed ที่สูงเข้าไว้ อาจจะใส่เป็นของทะเลลึก 4 ชิ้น เพื่อให้ได้ความเร็วมากขึ้น และก็ไปใส่ของเซตหมู่บ้าน เพื่อที่เราจะได้พลังป้องกันเพิ่มเติมขึ้นไปอีก ส่วนประดับนะครับก็ใส่ตามมีตามเกิด เราจะใส่เสริมให้ตัวละครถึกพวกประดับเป็นเซตป้องกันก็ได้นะครับ ก็จะได้ยืนได้ง่ายมากยิ่งขึ้น ส่วนถ้าใครไม่มีเชลลี่นะครับก็อาจจะปรับเปลี่ยนไปเป็นโกสเพราะว่าโกสก็สามารถใช้ได้ ก็จะมี buff เพิ่มพลังโจมตีทั้งหมดด้วย skill ที่ 2 เราก็จะให้เขาเปิด skill นี้ก่อนเลยครับ ยังได้เจาะเกราะอีกต่างหากนะ ไม่มีโกสก็ไปใส่วอลทอสแต่ส่วนตัวถ้าจะให้ดีอ่ะไปใส่ตัวเชลลี่น่าจะ work กว่า และในส่วนของตัวละคร heal นะครับก็จะแนะนำเป็นชามี่ระดับ SSR ตัวนี้เราก็ใส่เลือดเยอะๆได้เลยนะครับใส่เลือดเท่าที่เราใส่ไหว และถ้ามีการ์ดใบนี้ลมหายใจแห่งวายุก็จะช่วยได้ดีในระดับหนึ่งนะครับเพราะว่าจะสามารถกัน stun ได้ แต่ถ้าเราไม่มีก็พึ่งดวงในการกดไปใส่พวกการ์ดเลือดได้เหมือนกัน อย่างเช่นการ์ดชามี่ระดับ SR หรือจะใส่การ์ดของเขาเอง อันนั้นก็จะได้ต้านคีด้วยเมื่อเราใช้ skill ที่ 2 ถ้าเป็นไปได้นะครับชามี่ก็อาจจะอัพ skill ที่ 2 สักเลเวล2หรือเลเวล3 skill ที่ 3 skill พิเศษเนี่ยก็อัพเลเวล2หรือเลเวล3ด้วยเช่นกัน แต่ส่วนตัวผมไม่ได้อัพนะครับแล้วก็ใส่ของประมาณนี้มีเซตป้องกันติดดาวเซต HP ติดดาว และก็เซต speed ติดดาว speed ติดดาวอาจจะไม่ต้องใช้ เราไปใส่พวกเซตต้านคีได้แต่อุปกรณ์ไม่มีนะครับก็เลยต้องใส่แบบนี้ไปก่อน ส่วนถ้าเราไม่มีชามี่ก็ไปใส่พวกมิโมซาอาจจะเป็นร่างเขียวร่างแดง ตามแล้วแต่ตัวละครที่เราอัพมาได้เลยนะครับตัวละครพวกนี้สามารถใช้ได้เหมือนกันหมด ส่วนตัวละครแท้งนะครับโดยส่วนตัวเราก็จะแนะนำเป็นมาร์คเราก็จะเน้นอุปกรณ์เป็นพวกป้องกัน ใส่ป้องกันไปสัก 4 ชิ้น และใส่ป้องกันติดดาว ใส่ SP ติดดาว แล้วก็ไปใส่การ์ดของอัสตาระดับ SR อันนี้ก็จะได้รับความเสียหายจากบอสลดลง 18%ส่วน skill ที่เขาใช้เราจะเน้นใช้ skill ผสานหลักๆ อันนี้ก็จะได้โอกาส stun 40%ส่วน skill ที่2เนี่ยส่วนมากเขาจะติดยื้อระยะเวลา cooldown อันนี้ก็จะไม่ได้ใช้ จะใช้แค่ skill ผสาน ซึ่ง stun เนี่ยก็จะเป็น stun แบบหมู่นะครับ แต่ในกรณีที่เราไม่มีมาร์คเราสามารถไปใช้อาสตาชุดว่ายน้ำได้ ก็จะเป็นตัวนี้ ตัวนี้ข้อดีเลยก็คือเขาจะมี stun ที่มีเปอร์เซ็นต์สูงมากกว่า โอกาสจะอยู่ที่ 55%แต่การ stun ก็จะเป็น stun แบบเดียว เราอาจจะต้องกดมือนะครับในส่วนนี้ นอกนั้นในส่วนของอุปกรณ์เนี่ยเราก็ใส่เหมือนมาร์ค ทีมโดยรวมก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อย่างที่เกริ่นสำคัญก็จะอยู่ที่โนเอล ถ้าโนเอลไม่ 5 ดาว อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะผ่านได้หรือเปล่า แต่ถ้าเราทำของประมาณนี้ มีป้องกันมีโจมตีที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับดวงของเราแล้วล่ะ ในส่วนของการตั้งค่า skill ก็จะแนะนำนะครับให้ใส่ skill พิเศษไปเลยโนเอลด้วยนะ แล้วก็ชามี่ใช้งาน skill พิเศษไปเลย แต่ในส่วนของมาร์คเราก็ใช้งาน skill ผสานก่อนที่จะใช้งาน skill ที่ 2 เพื่อที่จะมีโอกาส stun ลูกน้อง ถ้าดวงดี stun ติดบอสและก็ลูกน้องพร้อมกัน ก็จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างดี แต่นั้นก็จะใช้ดวงหนักๆ ดวงมากๆ และทีมของโกดและอาสตาเราจะใช้ skill ประมาณนี้นะครับโกดเราจะเปิด buff skill ที่ 2 ก่อน แล้วค่อยไปใช้งาน skill พิเศษ จะแตกต่างจากเชลลี่ที่เราจะใช้งาน skill พิเศษก่อน แล้วค่อยไปใช้งาน skill ที่ 2 หรือว่าเราจะสลับสับเปลี่ยนเอาก็ได้เหมือนกันนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่ส่วนที่เหลือเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับดวงของเรา ถ้าในกรณีที่โนเอลทำ critical มากกว่า 60% หรือ 50% ขึ้นไปนะครับ โอกาสการที่ระเบิดบึ้มหรือคีทุกตัวเนี่ยก็จะมากขึ้น คือ wave แรกเนี่ยเราจะไม่เสียเวลาตีตรงนี้ ส่วน wave ที่2เนี่ยเราจะเน้นตอบโต้เห็นไหมครับ ถ้าทำพลังป้องกันประมาณนี้ตัวละครประมาณนี้ แล้วเขาจะเปิดโล่ให้ตัวละครตัวเองปุ๊บ เชลลี่ถ้าไม่ติดมึนจะได้เปิด buff เพิ่มพลังเวทต่อ โล่ก็จะหนามากยิ่งขึ้นแต่นี้อาจจะต้องพึ่งดวงด้วยนะครับว่าลูกน้องเนี่ยจะมาตีตัวนี้หรือเปล่าถ้ามาตีตัวนี้ก็จะได้ตอบโต้เพิ่มเติมไปอีกนะครับแต่ถ้าไม่ได้ตีเราก็ต้อง อาศัยโจมตีเพิ่มเติมขึ้นไปนะครับแล้วก็ทำให้ศัตรูติด stun นะครับแบบนี้ให้ได้ที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับดวงของเรานะครับ ว่าเขาจะโจมตีใส่ตัวละครไหนอย่างอันนี้นะครับชามี่ตายอันนี้ก็ค่อนข้างแย่และลำบาก <laughs> แล้วก็โนเอลนะครับอาจจะต้อง ให้เขาเนี่ยเปิดใช้งาน skill ที่2ให้ได้ถ้าเขาไม่โดนเพิ่ม cooldown ของ skill ก่อนนะ แล้วก็ใส่ skill ไปนะครับ เพิ่มพลังโจมตีทั้งหมด แล้วยังไงสิ เธอโนเอลไม่มานะครับก็อย่างนี้แหละ ลดพลังโจมตีเวท cooldown ของ skill ที่2ไม่มาเราก็จะแย่ มันต้องเน้นหารอบที่ดีๆหน่อยอย่างนี้ถือว่ารอบไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าถามว่ามีโอกาสชนะไหมก็ค่อนข้างยากขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ย skill ที่2จะมาหรือเปล่านะครับเพราะว่ามันก็ใกล้เคียงแล้ว แต่ skill ที่2ไม่มาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเราต้องรีรอบไปเรื่อยๆถือว่ารอบในการทำคลิปค่อนข้างเกลือนะครับการกดแบบนี้อาจจะใช้เวลาประมาณสัก 2-3 ชั่วโมงขึ้นอยู่กับดวงของเราเนี่ยแหละแต่ถ้า wave แรกเราไม่ติดคีทุกตัวอันนี้เราก็รีใหม่ได้เลยนะครับมันค่อนข้างเสียเวลาอย่างนี้ใช่ไหมครับกดรีใหม่และเลือกทีมที่จะสู้แล้วก็กดไปต่อเพื่อที่เราจะหารอบที่ดีๆเข้าไว้จริงๆในส่วนของตัวละครฮิลนะครับเราอาจจะใส่เป็นตัวละครแท้งเพิ่มเติมเอาก็ได้นะถ้าไม่ได้คิดอะไรมากอย่างนี้ฮะโดนตันก็รีเลยเสียเวลาโดนตันเราก็รีเชลลี่นะครับเปิด buff เพิ่มพลังโจมตีทั้งหมด โนเอลลง skill ติดคี แล้วพอมา wave นี้ ติดตันเอาใหม่ พอได้รอบที่ดีๆแบบนี้นะครับอันนี้ถือว่าเป็นรอบหนึ่งที่ดี ได้ buff เพิ่มพลังเวท ชามี่ฮิล รอบที่ดีแต่ไม่ได้ตอบโต้นะ ซึ่งต้องรอลุ้นให้ลูกน้องเนี่ยมาตีตัวนี้ด้วย บางทีก็ไม่โดนตีก็จะหยาบไป เพราะว่าเราต้องรีบเคลียร์ลูกน้องให้ได้ให้เหลือเขาแค่ตัวเดียวก็พอนะครับ จึ๊บ แล้วยังไงซิ ไลอาตีมา ปึ๊บปึ๊บโนเอลตอบโต้ แล้วก็เปิดโล่บาเลีย โล่เราก็หนา เขาตี mark ไปครับ ยุยุไปยุยุไป แล้วก็ skill หมาก็หล่นไปแล้ว อย่างนี้ก็น่าจะต้องเอาใหม่นะครับประมาณนั้น แต่ทรง ถือว่าค่อนข้างมาดีอยู่ skill ไป โลบาเลียมาอีกแล้วครับ เปี้ยง เห็นไหมครับการเล่นทีมแบบนี้ก็จะมีโอกาสผ่านได้ง่ายมากกว่า เห็นไหมครับการเล่นทีมแบบนี้ก็จะมีโอกาสผ่านได้ง่ายมากกว่า การที่เราไปเสกต้นไม้กับการใส่ stun ถึงแม้ว่าจะหวังพึ่ง stun ด้วย แต่นี้ก็จะใช้ดวงน้อยมากกว่า ฉะนั้นสำหรับใน part นี้ผมก็มาแนะนำประมาณนี้นะครับสำหรับโถงภาพลวงตาชั้น 80 ภาพลวงไลอาหวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆกันสักเล็กน้อยยังไงก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หน่อยนะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ part หน้าขอขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชมไปก่อนนะครับบ๊ายบายไปแล้วครับ